เอาไปให้ไปเกียร์มาแล้วไปเกียร์มาเกียร์เกียร์มาเกียร์
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม ครับ
เอา
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชม
เอาเตาเกียบประมาณ
ฮะ
ไปไหน
เอาเอาเอาเบาใช่ไหมท่านครับ
เอาเตาไงเตาไง
ใส่ล่ะ
ก็น่าเกลียดไหม
เกียร์
ใส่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 
เอา เต่าเต่าท่านผู้ชมโอ้ไปเลยคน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 
เอาเอาเอาเต้า
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ท่านผู้ชมเต่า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 
เดี๋ยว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 
ท่านผู้ชมท่านผู้ชม
เอาเอา
เต้าเต้าเหรียญลงมาเอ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 าใช่เอาใช่แต่พ่ออยู่ใส่นี่
ให้ให้พ่อใส่นี่
ลูกตา
เตาไง
เอาลงลงลงข้างล่างก่อนลง
ไปหาเตาเกียบจะไปหาเตามากบัดนี้ท่านผู้ชม
กัดมือเด้อน่ะ
สงสัยที่เป็นบ้าเกียรติแล้วนี่
ครับ ให้ไปหับเบ้าเขียดไปไปได้เต้ามาเราใช่เต้าตัวแกเลย
เล่นเตาไงนะครับท่านผู้ชม
ไม่ มันจะตกไปปล่อยนี่
โว้ว
ว่าเอาปล่อยนี่
เอาไปปล่อยแล้วครับนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันยังกูรูกูรูกูรูอยู่กลางกลางถนน
เอาเอาวิ
โอ้เบิ้ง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 
ท่านผู้ชมเลย
ปาดโถ
โอ้เตาไหมท่านผู้ชม
เตายักษ์ครับไงอีหลีครับท่านผู้ชม
เอาใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามมาแล้วไปเดี๋ยวข้างไหน
อยู่กลางถนน
เอาก็วางหายไปห้าบักเกียดแม่ก็ไปแบบนี้
มันนอนแล้วฝนตก
เขียนนอนแล้ว
แม่
เบียร์ข้อยากแล้วครับท่านผู้ชม
เอาเนี่ยวันตัวนอนจะไปท้ายกินพญาเตา
แม่
เอา
เออ
ผู้ใดไปดอกฝนตก
กินพญาเตาบนนี้เขาก็ใช้เตาหนีแค่
เอา
พี่ดิ
นั้นนะ
เตาแทนเลย
พญาเตา
เอา
แสดงว่าไหนโพกแล้ว
นี่นี่นี่พญาเตา
ฮะ
เดี๋ยว
เอาท่านผู้ชม
มาหาแล้วพญาเตาแท้เลยตัวบักใหญ่เลยครับท่านผู้ชม โอ
เอา
้
เบาใช่แต่เตามากเดี๋ยวท่านผู้ชม เดี๋ยวเอาเต่าตัวนี้นะ เดี๋ยวท่านผู้ชมครับ ผมจะเอาเต่าตัวนี้ไปปล่อยนะ เอาไปปล่อย
งาน
เอาไม่ยัง สงสัยยังนี่
อืม
มีหยังกะ
โอ้ก็เหลียวเบางกล่องนี่
มาท่านผู้ชม
เออ
เพิ่นอยากเขากล้อง
เออ
แต่ว่าคนเดคว้ามาไก่ได้ไปไก่แล้วเด้อ
เออ วันนี้ฝนก็ตกฝนฝนสิออกเมื่อฝนสิไปจังไหนมาจังไหนเนาะพญาเต่าโอ
พอมาหอดปุ๊บฝนตกแห้งเลยคือจะบ่ได้ไปปูพญาเตาดอก
้ตัวใหญ่ บ่ได้ไปเถอะ
เพราะว่าพญาเตามาหาหอดหมองแล้วครับท่านผู้ชม
ครับเบิ้งนะครับนี่ เสียงฝนตกครับฝนตกแห้งเลยครับท่านผู้ชม
ไม่ควรควร
ฝนตกแห้งเลยครับ
คนของกินหมดให้
ครับทีมงานนมอาร์ม Channel อ่าเอ่อนมอาร์มคนเดิมครับพร้อมทั้งอ่าอำพล Channel ช่องมาวิน Channel ท่านพอทั้งแรกล่ะครับว่าสิไปไทยอ่าไทยคลิปอยู่อ่าน้ำพญาเต่านะครับ บาดนี้ไอ้เบ้าใช่ไปหับ ไปหับเบ้าเขียด กลับมาบ่ได้เบ้าเขียดมาได้เป็นเตามาครับได้เป็นเตา
แห้ง
เตาตัวใหญ่เลยครับ ครับ
ก็ย่านไหมเหนื่อยแล้วก็ย่านไหม
ท่านผู้ชม จังสันขอโชคลาภจากพญาเต่ายักษ์เลยดีกว่าครับท่านผู้
อืม
เอาเด้
อืม
ชมเนาะ
อนี่
เอาหงายขึ้นเบ้างหงายขึ้นเบ้างเอาแป้ง
เอาแบบ
เอาตรงมึงเบาสิ
มาลวกจังไรเบ้าง
ไปก่อนก็บอกไปสั่งกิโลเลยนะ
เออ
โอ้ยไปหากิโลทางไหนล่ะครับนั่นเนี่ย
เออ ใช้ลำตรงตรงตรงมันสักกิโล
นี่ไงกรอบ
นี่ไงก่อน
ผมนอนเหรอ
มันปิดแล้ว
อ่าเขาที่โจมมึงแบบประมาณ
ลองลองลองเอาแป้งมาลวกเบ้างบางใช่
เพราะว่า
ครับ
เอา
เออท่านผู้ชมนะครับ เออ
โอ้
ผมไม่
หยัง
ขี่แตก
โอ้ย
โอ้ยกี่เต้า
ว้าย
ออกแล้วออกแค่ครับ
นี่ออกนี่นี่
ออกแค่นี่ครับ
โอ้ยเตากี่วะเนี่ย
ท่านผู้ชม
ฮะ
ออกออกพุ่น
เออ
เต้าขี่
กี่เท่าเลย
ขี่ใช่เลยครับนี่
ออกแล้วเอาแป้งมาลูบบ้าง
ออกแค่พุ่น
โอ้ย
โอ้ยท่านผู้ชมท่านผู้ชม เต้าขี่แตกเลยครับ ออกแค่
ท่านผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปก่อน
ออกแค่ครับท่านผู้ชม
โอ้ยมาขี่หลายแต่ต้องเอาเจ้ากันเลย
อืม
บอใช้มือลูบเลย เทไปหลายๆเลยบอใช้เทไปหลายๆเลย
โอ้นี่ก็เกิด ผมก็เกิดจากหลอดทองคอทองแม่มาหลายปีแล้วครับเพราะเคยเห็นเต้าขี่แบบนี้จักเสีย เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยครับ
ลูบไปเบ้างลูบไปเบ้าง
ท่านผู้ชม ครับ
อ๋อที่แหละคือ
อืม
ครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับท่านผู้ชมนะ
ครับผมท่านผู้ชมอ่ะเบิ่งนะครับ
เดี๋ยวอ่า เราก็ขอรับเต่าตัวนี้แล้วก็
ติดตาม อ่า เบาใช่เพิ่นกำลังเอาแปรงลูก
ต่อไปไปเจอนะครับเดี๋ยวเราก็
ครับ
ทำการ
ครับ
อ่าเอา
อ่า
ก็
ไปปล่อยนะครับผมนะเดี๋ยวเอาไปปล่อยดีกว่านะครับ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
เดี๋ยวเอาไปปล่อยนะครับ
ท่านผู้ชม ครับ
เคยฝึกเห็นผีเต้าอยู่แหละ
ท่านผู้ชม
กะกะเหม็นกี่มั้
ว่ามันเคยฝึกเห็น
โอ้แม่นอีหลีก็เคยหัวตะพอเพื่อน
อืมบ่เคยเห็นจักเสีย
มาเว้น
โอ้แม่น
นี่นี่
โอ้
ครั้งแรกในชีวิตเลยที่ว่าเห็นเต้าขี่
นี่คือออกนี่นี่
อ่า
ออกแล้วออกแล้วครับท่านผู้ชม
ออกแล้ว
อืม
เอาผ้าแป้งให้ลวกข้างๆลวกเลย
อืม
เอาบอใช้รูปมั้งบอใช้รูปไม่อีกมั้ง
ขอทางนะ
รูปไปเหมือนรถ
ว่าเราได้ไหมเรา
ขี่ได้ไปเด้อเอ้าเลขเก้านี่คือชัดแท้
ใช่ล่ะ
นี่นี่นี่เนี่ย
อิหยัง
นี่
เอา
เลขเก้านี่คือชัดแท้
คือจังนี่หาน้ำพอใช่นี่หาน้ำบ่
แม่นแม่นแม่น
นี่นี่หาบ่ดิหาหาได้ดิ
โอ
เดี๋ยวด้วยครับท่านผู้ช้ม
อันนี้จะเป็นเลขตัวไหนนี่เลขสามบ่
อันนี้เลขสามบอกเลขสามเลขสามสา
อ้าว
โอ้
มหาเก้า
เอาสามหาเก้าสามหาสอง
สามหาเก้า สามหาเก้าสามหาสองก็ได้ท่านผู้ชม
นี่ไม่รู้นะครับท่านผู้ชม
แม่งครับท่านผู้ชม
เอา
บาใช่บาใช่แล้วสี่เลขสามมั้งเนี่ย
นี่ครับ
นั่นนั่นนั่นเลขหาเลขหาต่อมามั้ง
นี่เลขห้า
หา อ่า
ตัวสุดท้ายบ่บ่สองกับเก้าน่ะ
บ่สองบ่สองกับเก้า
เก้าครับผม
สามหาสองสามหาเก้า
อืม
ห้าครับบ้างห้า
น้องอามไปดีๆบ้างน้องอาม
ชัดเลยชัดเลย อืม เตากับมีมีมีน้ำเก่าอยู่แล้วเด้เตา
เดี๋ยวเอาเตาเดี๋ยวขอพอโชว์แล้วเดี๋ยวเอาเตาไปปล่อยเด้อ
อ่าเอาเตาไป
ปล่อยปล่อย
เอาเตา
ปล่อย
ได้
ไปปล่อย
พื้นสู่
แล้วครับท่าน
ท่านผู้ชมนะ
ธรรมชาติครับ
ผู้ชม พญาเต่ายักษ์มาให้โชคฮอดบ้านบ่าวใส่พามาบ้านเลย
อ๋อ ครับ ครับ
ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวงุ้มงุ้มงุ้มมาเลย
อืม
งุ้มงุ้มงุ้ม
นึกว่าใจ
อันนี้ครับ
เบาเบาใช่ไอ้เล่าหนึ่งว่าสิให้งุ้มไอ้ขี่เตา
เดี๋ยวผมจะเอาเตาไป น้ำนะครับผม
ทะเบียนรถเยอะๆทะเบียนรถ
อ๋อ
อย่าลืมทะเบียนรถนะครับ
ครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมครับบัดนี้มาเบิ่งทะเบียนรถที่เบาใช่เพิ่นเพิ่นขี่มาเนาะครับ ที่เอ่อไปพอเตาเพิ่นเอาเตามานำทะเบียนครับแปดศูนย์แปดแปดครับ ครับท่านผู้ชม
ก่อนที่ไปพญาเตาไปก่อนเตา
อืม
ก็จะไปพญาเต่าเนี่ยไปเจอเต่าพอดีเลย
ไปเดี๋ยวจะ
เจอเตาพอดีเลยครับท่านผู้ชม
อืม
เตาเนี่ย
ครับเหลียเสียมหัศจรรย์เป็นอย่างยิ่งเลยครับวันนี้ทีมงาน
นะ
อ่าวาสิไปไทยถ้ำยุดน้ำพญาเตาเลยครับวาสิไปขอโชคขอลาบน้ำพญาเตา
ว่า แล้วผมเอาเรื่อง
ครับวันนี้พอดีฝนตก
คนนี้ออกเลย
ให้เบ้าใช่ไปหับเบ้าเขียด
โอ้ชัดๆเลย
ครับ
เอาเด้อ
ให้เบ้าใช่ไปหับเบ้าเขียด
เต่าหรือสี่
เบ้าเขียดนอน
ฟังเลย
เลยบ่ได้เบ้าเขียดมาไปไปไปห่อเตาครับ
เด้อ
นี่ได้เตามา
เด้อเด้อ
เออหกอันนี้
ฮะ
ให้เบังในกล่องเด้อหกปะ
เออ
บังเด้อบังเด้อบังนี่สี่หรือเก้า
สี่
อันนี้หาวะ
แม่
เออ
เห็นปะ
โอ้แม่นแม่นแม่น
แม่นแม่น
ตะกวนหกสี่ห้าหกเก้าห้า
เป็นไง
เต้ากับสี่ในเต้า
โอ
นี่เด้อเด้อเด้อหกเด้อ
้
สี่หก
หก
หกปะ
หก
อืม
นี่ ตัวนี้เหมือนเก้านะเหมือนเหมือนสี่นะ
แม่นเลขเก้า
อืม
แล้วตัวนี้คือหาวะ
อ่า
เห็นไหม
หกสี่ห้าบ่หกเก้าห้า
แม่นท่านผู้ชม
โอ้
เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชมอ๋อน้องอามมันสี่ชัดๆตรงน้องอาม
หก
หก
นี่อาเห็นป่ะ
อืม
อืม
ตัวนี้ตัวตัวนี้คือจังเก่าหรือสี่นี่นี่มานี่
เก้า เก้าก็ได้สี่ก็ได้
นี่นี่หา
อืม
หาเห็นปะหานี่หาประมาณนี้นี่เก่าเลยนี่หกตัวนี้เขาว่าหาว่า
แต่ว่าหกนี่ชัดเลยเนาะกับหาเนาะ
หกหกนี่ชัดเลย
อ่า
หกกับ
มันเป็นคนนำดูเลย
อ่า
อ๋อนี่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 
เอาชม
ครับ
ที่น้องอามที่
ครับ
หัวเตาเด้อ
หก นั่นน่ะหก
เอาเอาเบิ้งหัว
หัวเตา
เป็นความเสียส่วนบุคคล
เบิ้งหัวเดี๋ยวเด้อนี่หกนี่
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม
หก
ครับ ครับนี่คือเตาใหญ่นี่ประมาณ
เอาว่าที่กับเขา
หกสี่กับเก้าครับนี่
น้ำหนักนี่
หกสี่หกเก้า
ผมไม่แน่ใจว่าสิสิอยู่ประมาณสิบสิบกว่ากิโลเห็นบ่ถึงบ่บ่าวใช่
อ่า
เห็นไหม
ประมาณ
บ่ต่ำกว่าสิบห้าครับ
เอ้า
โอ้นี่
อืมบ่ต่ำกว่าสิบห้ากิโลขนาดบ่าวใช่วะ
อันนี้เลขอย่างคือหนึ่งสามเดี๋ยวมันเพิ่มอยู่ไหม
เก้า
แต่ว่าก็บ่
หนึ่งสาม
โอ้
บ่ได้
เออ
หกเก้าห้า
สั่งครับบ่มีตาสั่ง
ไม่แต่ว่า
เห็นบ่
บ้านเลขที่นี่อยู่ไหนหนึ่งสามนี่
นั่น
หนึ่งสามบ้านเลขที่หนึ่งสามหมู่สิบบ่
มันคือหนึ่งสามแท้
หนึ่งสามทับสิบ
หนึ่งสามทับสิบ
บ่นี่เลขมันเพิ่มอยู่เป็นหนึ่ง
อื ม
โอ้คล้ายๆหนึ่งสามมาที
นี่
เอา
คุณหมอให้กัน
อืมบ่เป็นหยัง
เพราะว่าหกเก้าหานะชัดครับ
นี่ผมตอนนั้นอยู่เลย
อืม
ท่านผู้ชม
มาใช่ไปก่อนที่ตรงไหนก่อน
ที่พออยู่กลางถนน
กลางหนเลยเพราะแม่ไอ้ไปเจอเขียนนะมันตกตรงนี้เตาเนี่ย
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดหยุดหยุดแค่นี้หยุดแค่นี้
นั่นแหละมันเขียนมันนอนแล้วฝนก็ตก
โอ้ชัดๆเลยเบิ่งกันสิชัดๆเลยครับนี่หกเก้าห้า
อืมนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวสี่เบิ่งสี่เบิ่งหกเก้าห้า
หกเก้าห้าอันนี้คือข้างหลัง ด้านหลังของเตาเนาะครับ
ด้านหลังครับ
อ้ามันก็ขี่ก่อนไงอยู่เลยเนาะ
ถึงเธอหน่อยกว่านี้ผมก็เกิดออกจากท้อง
ไม่ค่ะ
หกเก้าห้า
ผมจะปล่องเลย
หกเก้านี่ชัดเลยหกกับเก้า
ผมจะเห็นผีก็ เห็นจ้าเจีย
โอ้ได้โชคแล้วแต่ท่านผู้ชมเลย
หกเก้าห้า
ก็จะควรทำได้ดิ
แต่ว่าเบิ้งสูงๆนั่นสิ
อืม
เป็นหกเก้าเจ็ดเด้หกเก้าเจ็ดหกเก้าสองนี่เห็นบ่ตัวใหญ่เลยเห็นบ่
หัวเด้อออกมาแบบนี้หลังหัว
ตามไปเลยครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เออได้เสียงหรือได้
เฮ้ย เฮ้ย
มา
เกือบแล้วเกือบ
เดี๋ยวท่านผู้ชมเดี๋ยวเอาเต่าไปปล่อยนะครับ เดี๋ยวจะเอาเต่าไปปล่อยนะ
เบิ้งด้วยครับท่านผู้ชม เบิ้งไปน้ำกันครับ
ครับ อ่ากระเบื้องขอเลข ขอโชคขอลาบน้ำพญาเตาที่เปิดมา
พญาเต่ายักษ์มาให้โชคถึงบ้าน
อ่า ให้โชคให้ลาบถึงบ้านมื้อนี้
โชคนะครับ
ก็จะได้นำเพิ่นไปปล่อยสู่ธรรมชาติเนาะครับ
แต่ว่า ก็จะเอาเต่าตัวนี้นะครับ
ตอนนี้ท่านผู้ชม
ปกติ
ไปปล่อยนะครับผม
ก็เบิ่งเพิ่นครับ
ปกติเต่านี่แต่พอคนหลายๆนี่คนที่เบาหัวออกมาเด้
แม่นแม่น
เบิ้งด้วยครับท่านผู้
ครับโอเค
เออ
ชม
บอกปกติเดี๋ยวว่าเห็นขี่เต่าง่ายๆเด้ครับ
อ่า
ให้เบิ้งโดนๆนะครับท่านผู้ชมจะได้ เบิ้งไปน้ำกันครับได้วิเคราะห์ตัวเลข
กองยิ้มเลยกองกอง
ว่าใช่ว่าใช่ไปพอเพิ่นอยู่จังใดก่อนครับว่าใช่
เบิ้ง
มันอยู่กลางถนนเลยครับ
เห็นเป็นตัวไหนครับท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนครับ
โอ้
มันอยู่กลางถนนเลย
อยู่กลางถนนอยู่กลางถนนโอ้ฝนตกเนาะอืม
เนี่ย ขับมาแล้วโอ้ยเขียนนอนแล้วก็เลยขี่มาขี่มาตกหลุม
อืม อืม
ไปพออยู่กลางถนนกันว่าตกหลุมเป็นเดียว
อ๋อ นี่นะครับ
คุณช่วยเห็นเต่า
เบาใช่เคยเห็นเตาเขียเทียบ่
บ่ตั้งแต่ท้อง
โอเคนะครับท่านผู้ชม
ออกจากท้องพ่อท้องแม่มาบ่ก็เห็น
พญาเต่า
อืม
นี่ครั้งแรกครับ
ยักษ์มาให้โชคถึงบ้านนะครับ
วันนี้ ออก มันมาออกช่วงที่เข้าอยาก
สามก้อนตอนนี้น่ะ
ขอบคุณหลายเด้อครับท่านผู้ชม
เอออยากขอโชคขอลาภให้ท่านผู้ผู้ชมนํ
สำหรับการติดตามรับชม
แม่น
ที่ติดตามครับในช่องของอภพล Channel ครับ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดี
ครับ
คลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
อืม ครับ เบิ่งนะครับ
โอ้เดี๋ยว เดี๋ยวพึ่งล่าแล้วครับท่านผู้ชมเพิ่งทะเบียน
อืมทะเบียนรถครับ ครับ
บ้านเลขที่สิบสาม
แปดศูนย์แปดแปดครับท่านผู้ชมทะเบียนรถแปดศูนย์แปดแปดที่บ้านใช่ครับถ้าพญาเต่ามาบ้านน้องอาร์มเนี่ย
ครับ อืม
เดี๋ยวเบิ้งอีกรอบนึงครับ
เอาเนาะท่านผู้ชม เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมจะพาไปเบิ่งบ้านบ้านเลขที่บ้านเลขที่ที่นี่เนาะครับบ้านเลขที่นี่ครับบ้านเลขที่สิบสามหมู่สิบครับสิบสามหมู่สิบครับ
อ่ะโอเคครับขอบคุณหลายเด้อครับผู้ชม
สามหมู่สิบครับ ครับ
ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีทั้งหมดของวันที่ 16กันยายนปี
ครับผม
โอ้บอกว่า
2565 ครับเลขเด็ดพญาเต่ายักษ์ครับ
อืม
บ่เคยพอสิ
ครับผม
คลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมก่อน
น่ะ น่ะ
โอเคครับสวัสดีครับเดี๋ยวเราถามมาเพื่อน
น่ะ น่ะ
ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีเด้อบ้านใช่ขอบคุณหลายๆเด้ออ่า
อะไรครับ
อืม
โชคดีทุกๆท่าน
ครับ
ครับพญาเต่ายักษ์ครับ
ครับ ครับ
เอา
ครับ
อ่ะท่านผู้ชมเห็นเป็นเป็นไงครับ
เพิ่น เพิ่นอยากเขากล้องนิดนั่น
อ่าเพิ่นอยากขอกล้องนี่ครับเบาใช่ว่าเพิ่นอยากขอกล้องป่ะนะ
อ่าครับท่านผู้ชมก็ได้เห็นกันเป็นที่
แม่น
อ่าเพิ่นอยาก
เรียบร้อย
น่ะ
ขอกล้อง
นะครับ
เห็นว่านั่น
ครับ อ่า
เต่า
เป็นชุดโอ
ที่แรกเนี่ยผมว่าจะไป้ทางข้างบนก็คือไปปู่พญาเต่า
ยเพิ่นเบิ่งเลยเพิ่นเหาะมา อ่า
ให้บ่าวชัยเนี่ยไปรับบ่าวเกียรติพอดีฝนตก
วางไรเนาะ
อ่าเอาไปมาบ่าวชัยไปเจอเต่านะครับเดี๋ยวก็จะเอาเต่าตัวเนี้ยไปปล่อย
ขอพญาเต่าเอ้ย มาให้เลขให้เบอร์ให้โชคให้ลาภเป็นบ่
ตัวใหญ่ครับพี่ดี
อ่าเดี๋ยวจะไปปล่อยที่หนองน้ำนะครับ
เออ ให้ท่านผู้ชมให้ FC ทุกท่าน
อ่าคือไม่ได้ไปทำอะไรนะเอาไปปล่อยนะครับ
อ่า
ผมนะ
ลำลำรวยๆ
ก็ให้ท่านผู้ชมดูเมื่อกี้เนี่ยก็คือ
อ่าในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเลขท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
เมื่อขี่ได้พอ เออหนูว่าจะเป็นเต่า นะครับ
หรือเลขท้ายลอตอ่าลอตเตอรี่สองตัว
ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลก็แล้วกันนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สามตัว ก็ ให้โชคให้ลาภท่านผู้ชมหรือว่า FC ทุกท่านได้รับ
นะครับ ทางช่องมาวิน Channel แล้วก็อัมพล Channel นะครับเป็นใช่ไปเจออยู่ไหนก่อน
โชค เอ่อเฮงๆนำกันเด้อปังๆทุกท่านนะครับ
พ่ออยู่กลางถนนครับ
ไปพอไปพอที่ไหนนะ
ครับ
พ่ออยู่กลางถนน
ไปพออยู่กลางถนนนะครับ
เอาไปเพาะ
อ่าไปหายไปเอาใบเกียรติไปเอาเตามามาที่เหนียว
ไปไปเพาะ
นี่เพิ่นสิให้โชคนี่นี่
ครับไปเจอนะครับ
เออ
เพิ่นให้มาสามก้อนพุ่นเด้นี่
ไปเจอ
สามก่อนปะ
อ่า
แม่นี่สามก้อนนี่นี่
ก็มาก่อนจะเห็นอ่ะสี่สี่หกเลยสี่หก
สามก้อน อ่า
นี่หกอยู่นี่ตัวหนึงตัวเมียหนึง
แต่ว่าขาลง
โอ้ขี่หกนะครับ
นี่สี่นี่หก
อ่า
เนี่ยหกนี่ก็แม่นหกนี่
สี่หก เดี๋ยวมึงเร็วได้นี่
นะ
สี่นี่หกเห็นไหม
อืม
สี่หก
อืมได้ละ
เบิ้งหมดขี่เต้าสี่หกกันที่นี่
โอ้ยเบิ่งไปหลายแล้ว
เห็นบ่เปล่าเนี่ยกุญแจเราก็บ่ปิด
เออ ไหนก็ดีไหนก็ดีนี่ดิสี่
เอ้า
สี่
เอ้าเลขซี่เนี่ยนะเลขซี่อะท่านผู้ชมเลขซี่
นี่นี่นี่สี่ดิสี่หก
จะไปแก้อะไรจะไปใบอีกแหละ
ซี่หก
เอาท่านผู้ชม เดี๋ยวหลังจากปิดคลิปนี้แล้วก็จะเอาเต่าไปปล่อยนะครับผมนะอ่าโอเคครับผมอย่าลืมนะครับ
อ่า ครับ ครับ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยหนุ่มอาร์มคนเดิม
ครับผม
และอัมพล
เบิ้งเบิ้ง
Channel
ครับ เบิ้งขับไกลนะครับเลขซี่
มาวิน Channel ซึ่งมาวินตรงนี้ไปมองที่เต่าอยู่นะครับผมนะ
ซี่ห้าหรือซี่หก ครับตอนนี้ ผมไม่เคยเห็นขี่เต่าใหญ่ซ้ำนี่จักเฉียเลยครับซี่หกซี่แมนครับ
สี่สี่หกสี่หกอีกนะ สี่หกแล้ว อืมสี่
ซี่หกซี่ห้าน้องอาม
เออพี่ใกล้ๆเลย
สี่
อ่า
ยันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชิมมาเด้อ
กล่องยังไงนะ
อืม
นี่
สี่
สี่
หกอืมแมนแมนสี่หก
อ่านพระเอกกับเฮ็ดไปน้ำกัน
แม่นเด้อบัว
ครับผมสวัสดีครับผมโชคดีครับเฮงๆสวัสดีครับ
แม่นเด้อ แน่มันฟังอยู่เด้นี่
เฮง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 
มันมาแม่นแม่นเด้อมันเดียวหัวมาเรื่อยแม่นเด้อบัวเอ้ยแม่นเด้อ
หมดเลย อืมแมนบ่บ่ใช่
สี่หกเอง
แมนบ่
โอ
อืม้
รับตา
เอาที่สี่หกสามไปกี่สามก่อน
เออ อืม
แม่นแล้ว
เห็นไหม
อืม
เต้ากับพี่เดียว
ขี่กับหกเด้อาม
อืม
ขี่กับหกเด้
อืม
อืม
แม่นบ่ปูมานี่แม่นแม่นเด้อฮะเรามันบอกน้ำเลยนี่
เออ
เบิ่งกันเนี่ยแหละแล้วมางับขากันนี่แหละ
แม่นเด้อครับเด้อ
เออ
โอเคนะครับท่านผู้ชมเนาะมาว่าจะไปปูพญาเตาก็ได้ไปหรอกครับเพราะว่าเบาใช่บอกไปหาเบาเขียดพอดีเพิ่นจะ
เอาเอา เอาเอาพอให้ท่าน เบิ่งอีกจักหน้อยนะ อ่าเอาพอให้ท่านผู้ชมเบิ่งอีกนะ
ไปพอเต้าขางถนนพอดี
อีกจักรอบกันนะอ่า ขออนุญาตบาดคำเด้อขอพญาเต่าเลย
หรือว่าปูพญาเตา ตรงตรงพญาเตาหนักเอาให้โชคหนักเอาตกใจ
เอ้า เฮ้ย
เอาลูกหลาน
หมด
หกศูนย์
ให้คน
หืม
นี่หกศูนย์
เอา
ถึงว่าเป็นหกแล้ว
เอาโทษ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 
นี่ไม่ได้ไม่ได้ก่อน
ใช่
นี่นี่แต่ว่าศูนย์สามนี่นี่ศูนย์สามนี่สามนี่ศูนย์
มือมือปากได้นั่น
อืม
นี่สามเบอร์เดอร์นี่
อืม
แมนแมนแมน
นี่ อีหลี
นุ่มนุ่มอ่านต้องเห็นเลข
แมน
ศูนย์สาม
อีกแล้วครับ เป็นเป็นหกสามหรือศูนย์สามเนี่ยแหละ
เมียนนะว่ามาเอาไม่เอาไม่เห็นปะ
อืม
มันโน่นนะเห็นไหม
ครับ
ครับท่านผู้ชมพญาเต่ายักษ์มาให้โชคถึง
เห็นไหม
อ่า
บ้านขนาดนี้
นั่นเห็นไหม
ปังแท้ครับ
เออ
เห็นไหม
กะ
มีสาม
คลิปนี้กับพี่เสน่ห์แหละครับท่านผู้ชม
เออ
ศูนย์สามเก้า
ไปท่านผู้ชมโชคดีขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ให้การติดตามและรับชมทางของพล
ครับ อืม
Channel อ่า
เอางุ้มลงเอองุ้มลงระวังขี่ด้วยขี่เต้าโอ้เป็นเป็นบารมีเป็นบุญ
อ่ะมาวิน
เป็นบุญเป็นโชคเป็นลาภเนาะครับคนนี้ FC สุผู้สุคนจะได้รับโชคนำพญาเต่าพอนี้เอ่อเพราะว่ามือนี้ทีมงานเนาะครับว่าจะได้ไปทายถ้ำอยู่เอ่อนำพญาเต่าได้ไปขอโชคขอลาภนำพญาเต่าแต่ว่าฝนตกฝนตกลัดก็เลยบ่ได้ไปเบ้าใช่ผัดเผอิญสิไปรับเบ้าเขียด แต่ว่าผัดไปพ่อเต่าครับไปพ่อเต่าก็ได้เอาเต่ามาโตใหญ่นะครับโตใหญ่มากๆเลย
โอ้ยจับกันได้เหรอ
โอ้ยโอ้ย มาแต่กวนเลยใส่หัวอยู่ทางไหนได้หิน
มันยังขวัญอ่อนอยู่
ไม่เอาเดี๋ยว
หัวหน้าวนหัว
เอาวิน
โอ้ยโดนตาดิ
พวกกูเดี๋ยวมองหัวมองหางเด้อ
มันหลงหัวเลยเห็นปะ
เออลุง
เออ
อ่าเบิ่งให้ดีจักหัวจักหางเด้องับ
ครับ เออ
เอาเอาดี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 
ขาเด้อ
ครับ เอาเนาะครับมีทั้งผีทั้งหางทั้งผีทั้งหัว
ดีดี
ครับกามื้อนี้ก็ได้ท้ายถ้ำอยู่อยู่เฮียนเลยนะครับ
เอา
บ้านเลขที่ผมกับบ้านเลขที่ผมผมก็ให้ท่านผู้ชมได้ผมไปท้ายเบิ่งแล้วนะครับบ้านเลขที่ 13หมู่10ครับก็อันนี้กับพญาเต่ากับเบิ่งเลขทั้งทั้งหลังทั้งหน้าท้องก็ท่านผู้ชมก็ไปวิเคราะห์เบิ่งเนาะครับเนาะ
แมนสิบสาม นะครับ ครับผมวิจารณญาณ
เป็นความ ครับเป็นความเสียส่วนบุคคลโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมเนาะครับท่านผู้ชม
ครับผม เดี๋ยวจะเอาตอนนี้ไปปล่อยนะ
ขับไปปล่อยสู่ธรรมชาติครับ
เดี๋ยวจะเอาเอาเอาเต่าเต่านี้ไปปล่อยสู่ธรรมชาตินะครับท่านผู้ชมนะครับ
ครับผมนี่เพิ่นก็มาให้โชคให้ลาภแล้ว
เนี่ย
ครับก็ขอให้ปังๆทุกผู้ทุกคนนะครับ
ครับผม
FC ทุกท่านนะครับ ที่ติดตามทั้งช่องนมอาร์มคนเดิม
ครับผม ครับ
อ่ามาวิน Channel อ่า
อัมพล Channel
อัมพล Channel พอ
ครับ
ครับผม
ท่องแลคนเดิมเนาะครับซีช่อง
ครับผม แม่นครับ
แต่ว่าพอท่องแลเพิ่นเดี๋ยวนี้เพิ่นว่าสิไปเลยเลยอ่าว่าสิไปท้ายถ้ำน้ำกัน แต่ว่าฝนตกเพิ่นบ่ไปเพิ่นเขาเขานอนล่ะครับก็เบิ่งนะครับเบิ่งเบิ่งเป็นแนวทางเบิ่งครับ
อืม อืม อืม
หัวอยู่ทางนี้หัวอยู่ทางนี้
ครับ ขอให้ตั้งครับ
อ่ะ โอเคมียังฝากฝากบอกว่า
ครับ ครับก็ฝากติดตามทั้งสามช่องสี่ช่องนี่แหละครับ
ครับผม
ก็มื้อนี้ก็คิดว่าคงสิได้โชคลาภไป
ครับ
ทุกท่านเนาะครับ
ครับผม
อ่าก็สิมื้อนี้ก็ซ้ำนี้เนาะทุกงานเนาะ
แม่นะครับผม
ครับก็เอาตามนั้นเนาะครับท่านผู้ชม
ครับผม
ครับขอบคุณที่หลายครับผม
ครับผมอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมนะ
สวัสดีครับ ครับผม
ติดตามด้วยมาวิน Channel อาร์มพล Channel นะครับผมติดตามไว้นะครับผมนะ โอเคครับ ก็มีอยู่แค่นี้นะครับผม
ครับ
สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม โชคดีครับ
โชคดีโชคดีครับผมร่ำรวยร่ำรวย
นะครับผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บ